สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับรายการอาหารตะวันตก กับดิฉันอาจารย์ศันสนีย์ทิมทอง อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ซึ่งรายการอาหารตะวันตกเราก็จะพบกันเป็นประจำนะคะ แล้วก็เราก็มากันถึงในหัวข้อนะคะของสลัดและอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ สำหรับสลัดและอาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยก็จะเป็น มื้อหนึ่งนะคะของอาหารของการบริโภคของอาหารของชาวตะวันตกนะคะ ซึ่งเขามักจะมีมื้อก่อนที่จะเป็นมื้อหลักนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับของบ้านเรานะคะ หรือของประเทศไทยเราเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของพวกอาหารว่างนะคะ อาหารว่างไม่ว่าจะเป็นอาหารว่างคาว อาหารว่างหวานนะคะ ก็มักจะนิยมเสิร์ฟเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็รสชาติก็จะมีความจัดจ้านนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทานแล้วสามารถมีความกระตุ้นที่จะอยากรับประทานอาหารในจานต่อๆไปได้นะคะ หรือแม้กระทั่ง การที่เราอาจจะมีแขกนะคะ มาปาร์ตี้เล็กน้อย เราก็จะมีการเสิร์ฟอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ กับแขกเพื่อที่จะสามารถรับประทานไปด้วย แล้วก็พูดคุยไปได้ด้วยนะคะ ก็จะไม่ได้ทำให้อิ่มท้องมากจนเกินไปนะคะ ทีนี้อาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ หรือว่าในกลุ่มของอาหารก่อนมื้อหลักหรืออาหารที่มีรสจัดเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวแรกหลักๆเลยที่เราพบเห็นกันบ่อยเลยนะคะ ก็คือกลุ่มของสลัด สลัดมีวัตถุประสงค์นะคะในการเสิร์ฟเนี่ยหลายแบบ อาจจะเสิร์ฟเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก็ได้ หรืออาจจะเสิร์ฟเป็นอาหารจานหลักก็ได้นะคะสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพเนี่ยก็มักจะทานตัวสลัดนะคะเป็นอาหารจานหลักได้ด้วยนะคะ ซึ่งสลัดนะคะก็มีคุณจอห์นสันนะคะเขาก็ได้ให้ความหมายไว้นะคะว่าสลัดเนี่ยเป็นอาหารที่สามารถเสิร์ฟได้หลายประเภทนะคะ ได้แก่เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นอาหารจานหลักก็ได้สำหรับเป็นเครื่องเคียงนะคะที่อยู่ในจานเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นเขาเรียกว่าเป็น side dish นะคะ ก็คืออาจจะเป็นสลัดเขาเรียกว่าเป็นจัดวางเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ อยู่ในจานของพวกเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ ก็เรียกว่า side dish ก็คือเมื่อเราทานเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องทานของผักเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคุณค่าทางโภชนาการที่อาหารที่ประกอบในเกือบจะทุกชาติเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากที่จะเป็นผักแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้พวกกลุ่มของผลไม้นะคะ มาทำเป็นสลัดก็ได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะรับประทานคู่กับของคาวก็ได้ หรือว่าน้ำสลัดที่ทำมาจากพวกกลุ่มของโยเกิร์ตอะไรต่างๆก็ได้นะคะ ซึ่งหลักสำคัญนะคะของการจัดจานสลัดเนี่ยก็คือจะต้องจัดตกแต่งด้วยผักนะคะแล้วก็ผลไม้ต่างๆ ซึ่งต้องคำนึงถึงความสดแล้วก็ความสะอาดเป็นหลักนะคะ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะคะทำให้จานสลัดนั้นเนี่ยมันมีความสวยงาม มีความน่ารับประทาน แล้วก็มีมีรสชาติที่ดี มีคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วนนะคะ นอกจากนี้แล้วสิ่งสำคัญนะคะในการทำสลัดก็คือความสะอาดค่ะ เพราะว่าความสลัดเนี่ยเป็นอาหารที่สามารถรับประทานได้ทันทีเลยนะคะ ก็คือไม่ได้นำไปปรุงสุกหรืออาจจะเป็นพวกเนื้อสัตว์หรือไข่ต้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ไม่ได้ต้มเสร็จแล้วเสิร์ฟทันที อาจจะมีการต้มไข่ต้มพวกกลุ่มของเนื้อสัตว์ต่างๆ หรืออบหรือย่างต่างๆไว้นะคะ แล้วก็สามารถเอามาหั่นแล้วก็ใส่จานจัดเรียงลงไปในจานสลัดแล้วก็เสิร์ฟได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะคะ มันจะไม่ได้ปรุงร้อนเสร็จใหม่ๆ ก็ต้องคำนึงถึง ความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ซึ่งต้องคำนึงถึงการล้างผักการเก็บรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้บริโภคได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูประเภทของสลัดนะคะ ว่าสลัดเนี่ยมันสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ชนิดนะคะ จริงๆแล้วยังไม่ได้มีการกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะ ในการแบ่งสลัด แต่ว่าเราจะดูจากลักษณะของ การจัดวางสลัดแล้วก็องค์ประกอบของจานสลัดเป็นหลักนะคะ อย่างอันแรกเลยเนี่ยก็เรียกว่า simple salad นะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นสลัดอย่างง่าย มีผักอะไร มีอะไรก็จับโยนๆใส่ลงไป แล้วก็ทานกับน้ำสลัดนะคะ ซึ่งตัวน้ำสลัดเนี่ยอาจจะเป็นน้ำสลัดแบบข้นหรือว่าแบบใสก็ได้นะคะ ซึ่งแบบใสเนี่ยเราก็จะเรียกว่า vinaigrette นะคะ แล้วก็ผักสลัดเนี่ยก็มักจะนิยมใช้เป็นผักสลัดสีเขียวแบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกผักก็อาจจะเป็นมะเขือเทศเล็กน้อย คือจะไม่ เน้นในเรื่องของการที่จะต้องต้มผักให้สุก หรือว่าการที่จะต้องเอาผักไปย่าง เอาเนื้อสัตว์อบไปใส่นะคะ ก็จะเป็นการยุ่งยากไป เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น simple salad นะคะ คือสลัดอย่างง่ายๆนะคะ ก็สามารถที่จะจับนู่นจับนี่ผสมกัน แล้วก็ราดน้ำสลัดลงไปก็สามารถรับประทานได้ทันทีนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเรียกว่าเป็น mix หรือว่า compound salad นะคะ ตัว mix หรือว่า compound salad เนี้ยก็คือจะมีส่วนประกอบของวัตถุดิบนะคะ ตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไป แล้วก็จะเป็นการ ราดน้ำสลัดลงไปในวัตถุดิบนั้นๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ซึ่งที่เราพบเห็นกันบ่อยๆนะคะ ก็คืออาจจะเป็นโคสลอยนะคะ ที่เราเห็นกันในร้าน เค เอฟ ซี นะคะ หรืออาจจะเป็นพวกในกลุ่มของสลัดบาร์ตามร้านซิตเลอร์นะคะ ตามร้านสลัดบาร์ต่างๆ เขาก็จะมีการทำตัว compound salad ซึ่งมีการ mix มีการผสมกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราสามารถตักไปรับประทานได้ทันทีนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมักจะนิยมใช้ผักนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงเพื่อความง่ายนะคะ ในการที่จะคลุกสลัดให้เข้ากันแล้วก็ตัวน้ำสลัดเนี่ยก็มักจะใช้น้ำสลัดชนิดข้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวน้ำสลัดเนี่ยมันเคลือบติดตัวชิ้นผักหรือว่าชิ้นของวัตถุดิบได้ดีนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเรียกว่าเป็น composed salad นะคะ composed salad เนี่ยก็คือจะเป็นสลัดที่รูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะก็จะมีการมีความพิถีพิถันในการจัดเรียงวัตถุดิบหรือว่ามีการคัดสรรสีสันของวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นมาจากผักมาจากผลไม้นะคะแล้วก็การประกอบต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นเฉพาะผักสดอย่างเดียวเป็นผักที่ต้มสุกก็ได้นะคะหรือผักย่างก็ได้ผักที่มีการไปปรุงรสแล้วก็ได้นะคะแต่จะต้องคำนึงถึงการที่ต้มยังไงให้สีเนี่ยยังคงความสดแล้วก็ความน่ารับประทานอยู่นะคะซึ่งตัว composed salad เนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการจัดวางนะคะการจัดวางให้มีรูปร่างลักษณะที่สวยงามนะคะอย่างเช่นในภาพเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าสลัดนิชัวนะคะตัวนี้ก็จะมีการจัดเรียงวัตถุดิบต่างๆที่มีองค์ประกอบอยู่ในนิชัวสลัดนะคะก็คือ วัตถุดิบหลักของเขาเนี่ยคือพวกไข่ต้มนะคะพวกถั่ว พวก มันฝรั่งนะคะแล้วก็ผักสีเขียวแล้วก็เป็นมะเขือเทศนะคะแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันกับตัวน้ำสลัดน้ำใสนะคะก็จะเรียกว่าสลัดนิชัวแล้วก็มีการจัดเรียงนะคะโดยการหั่นตัดแต่งวัตถุดิบแล้วก็จัดวางให้สวยงามโดยที่เน้นสีสันแล้วก็เน้นความน่ารับประทานเป็นหลักนะคะ ถัดไปนะคะตัวนี้เรียกว่า classical สลัดนะคะคำว่า classical สลัดก็คือเป็นสลัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักเมื่อเราพูดถึงสลัดตัวนี้ปั๊บคนก็จะนึกออกว่าอ๋อสลัดตัวนี้ต้องมีองค์ประกอบของอะไรไปบ้างนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องเหมือนกันเป๊ะนะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีองค์ประกอบหลักที่เราจะต้องทราบกันนะคะอย่างเช่นชนิดเมื่อกี้เนี่ยนิชัวสลัดเนี่ยก็ถือว่าเป็น classical สลัดเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีการจัดเรียงที่สวยงามนะคะสำหรับตัว classical สลัดเนี่ยที่เรารู้จักกันทั่วไปนะคะอย่างเช่นซีซ่าสลัดก็คือผมพูดถึงซีซ่าสลัดคนก็ต้องรู้ว่าซีซ่าสลัดจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นผักสลัดน้ำสลัดแล้วก็ต้องมีวัตถุดิบหลักของเขาเลยที่ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเบคอนนะคะแล้วก็เป็นพาเมซานชีสนะคะที่จะต้องอยู่ในตัวซีซ่าสลัดส่วนสำหรับในภาพนี้นะคะก็จะเป็นสลัดวอลดอฟนะคะวอลดอฟสลัดหรือว่าสลัดวอลดอฟเนี่ยเป็นสลัดที่ มีชื่อเสียงค่อนข้างมากนะคะ เป็นสลัดที่เน้นเอาผลไม้นะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรืออาจจะหั่นเป็นเส้นก็ได้นะคะแล้วก็ไปคลุกเคล้ากับตัวมายองเนสนะคะเป็นสลัดที่ทานแล้วจะให้ความสดชื่นนะคะเมื่อคนรับประทานเข้าไปนะคะก็จะให้ความรู้สึกว่ามันได้ทานผลไม้ไปด้วยแล้วก็ได้ทานเป็นตัวสลัดไปด้วยนะคะก็จะเป็น กึ่งๆทานแล้วเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะคะ ตัวที่ห้านะคะเรียกว่า contemporary นะคะหรือว่าตัว modern สลัดเป็นสลัดอะไรก็ได้นะคะอย่างที่ตามคอนเซปต์ของตัวสลัดเลยก็คือเป็นการ ใช้ผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะหรือวัตถุดิบต่างๆที่ปรุงสุกแล้วเนี่ยมาผสมคลุกเคล้ารวมกันนะคะแต่ตัว modern salad เนี่ยก็คือเป็นสลัดที่มีการจัดวางนะคะหรือมีการประยุกต์วัตถุดิบชนิดใหม่ๆเข้ามาใส่ในตัวสลัดนะคะทำให้มันกลายเป็นตัว modern salad หรืออาจจะเป็นสลัดที่มีการประยุกต์แล้วก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสลัดที่มีการอาอาจจะมีการจัดรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะแปลกตามากกว่าสลัดตัวอื่นๆนะคะก็คือแล้วแต่ที่ใครจะใส่ไอเดียหรือว่าจะสามารถประยุกต์เข้าไปใช้ด้วยกันได้นะคะ ตัวที่หกนะคะเราเรียกว่า warm salad ค่ะหลายๆท่านอาจจะเคยไปรับประทานสลัดที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์นะคะที่อาจจะมีการอุ่นร้อนนะคะหรืออาจจะมีการ grill หรือว่าย่างแบบร้อนร้อนๆใหม่ๆนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับตัวสลัดนะคะตัวนี้เราจะเรียกว่า warm salad นอกจากเสิร์ฟกับตัวเนื้อสัตว์ได้แล้วนะคะ warm salad เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกสลัดกลุ่มของมันนะคะมันฝรั่งต้มแล้วก็พวกเบคอนคือเราจะสามารถเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้ไปต้มให้สุกได้นะคะแล้วก็จะคลุกเคล้าลงไปด้วยกันนะคะอาจจะปรุงในกระทะหรือว่าในหม้อเพื่อให้ยังคงความร้อนอยู่นะคะตัวนี้ในภาพนะคะก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งนะคะที่เสิร์ฟแบบอุ่นๆนะคะหรือว่าค่อนข้างไปทางร้อนนะคะหรือสลัดอีกชนิดหนึ่งที่เราจะได้เห็นในกลุ่มของ warm salad เนี่ยก็คือเป็นผักสลัดแต่ว่าเสิร์ฟคู่มากับตัวเนื้อสัตว์นะคะซึ่งเนื้อสัตว์ตรงนั้นเนี่ยจะต้องไม่เย็นนะคะก็คือจะต้องมีความร้อนหรือว่ามีความอุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นหกประเภทนะคะของการแยกชนิดแยกประเภทของตัวสลัดนะคะให้ได้เห็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความแตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้โครงสร้างของตัวสลัดนะคะโครงสร้างของตัวสลัดเนี่ยก่อนที่เราจะทำสลัดหรือว่าเราจะมีการดีไซน์จัดวางจานหรือจะวางวัตถุดิบต่างๆนะคะเราก็ควรจะต้องมาดูว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะสามารถ create หรือว่าประยุกต์ตัวสลัดนั้นๆได้อย่างไรบ้างนะคะตัวแรกนะคะเราเรียกว่าตัว base ตัว base ก็คือตัวคล้ายๆเป็นผักรองหรือว่าเป็นฐานของตัวสลัดชนิดนั้นๆนะคะตัวถัดไปก็คือตัว body ค่ะ body ก็คืออ่าเราต้องการที่จะชูอะไรให้เป็นตัวสลัดตัวหลักตัวนั้นนะคะตัว body ก็จะเป็นตัวนั้นอย่างเช่นในภาพนะคะก็คือตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มของเนื้อสัตว์นะคะเขาก็จะใช้ตัวเนื้อสัตว์เป็นตัว body นะคะเราก็จะใช้ตัวผักสลัดนะคะหรือว่าผักกาดนะคะวางอยู่ข้างล่างก็คือเป็นตัว base ของเขานะคะถัดมาองค์ประกอบที่สามนะคะตัวโครงสร้างตัวที่สามก็คือ dressing dressing ก็คือน้ำสลัดนะคะน้ำสลัดเราสามารถดีไซน์ได้ว่าเราจะใช้เป็นน้ำสลัดน้ำใสหรือว่าใช้เป็นสลัดน้ำข้นก็ได้นะคะ ตัวที่สี่นะคะนอกจากจัด หน้าตาของอาหารเนี่ยแล้วนะคะเราก็ยังต้องคำนึงถึงความสวยงามของจานอาหารด้วยนะคะนั่นก็คือการ garnish นะคะหรือว่าการจัดตกแต่งการจัดตกแต่งตรงนี้อาจจะใช้เป็นสมุนไพรสดนะคะที่รับประทานได้หรืออาจจะเป็นการโรยชีสไว้ด้านหน้าก็ได้ต้นหอมซอยนะคะอย่างในภาพเนี่ยเขาใช้เป็นตัว คล้ายๆต้นไช้นะคะต้นกุ้ยช่ายนะคะที่เป็นก้านเนี่ยเขาก็จะเสียบไว้ด้านบนก็จะเพิ่มลูกเล่นต่างๆให้มันมีรูปทรงดูมีมิติมากขึ้นนะคะซึ่งการตกแต่งเนี้ยในปัจจุบันนะคะเราจะพบเห็นกันมากเลยคือการใช้ edible flower นะคะหรือว่าเป็นดอกไม้ชนิดที่รับประทานได้นะคะซึ่งในบ้านเราก็เริ่มมีคนที่จะปลูกตัว edible flower เนี้ยขายกันมากขึ้นนะคะแล้วก็กลุ่มเชฟหรือว่าห้องอาหารโรงแรมต่างๆก็มักจะนิยมสั่งตัวดอกไม้รับประทานได้เนี้ยไปใช้ในการจัดตกแต่งอาหารด้วยนะคะซึ่งมันก็จะเป็นการทานได้ด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับตัวจานอาหารนั้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้พอเรารู้ประเภทรู้หลักรู้โครงสร้างของการทำสลัดไปแล้วนะคะสิ่งสำคัญนะคะที่ต้องคำนึงถึงนะคะในการที่จะทำสลัดขึ้นมาหนึ่งจานเนี่ยหรือว่าจะดีไซน์เมนูขึ้นมาเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะคำว่าสลัดเนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยต้องสามารถดึงดูดให้เราสามารถอยากจะรับประทานได้แล้วก็ต้องมีรูปร่างการจัดวางที่สวยงามนะคะอันแรกเลยก็คือสีค่ะสีสันเนี่ยส่วนมากจะมาจากผักและผลไม้นะคะก็คือผักสีเขียวสดแล้วก็เป็นผลไม้นะคะผลไม้ก็พยายามเลือกที่มันมีสีสันสดใสนะคะอย่างเช่นสตรอเบอรี่นะคะเป็นกลุ่มของกีวีสับปะรดอะไรต่างๆก็คือจะมีตัดสีแดงสีเขียวนะคะหรือแม้กระทั่งการใช้มะเขือเทศนะคะในการที่จะมาใช้ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะเนื้อสัมผัสค่ะตัวที่สองนะคะเนื้อสัมผัสเนี่ยเมื่อเราทำสลัดจานนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลารับประทานเข้าไปด้วยกันจะต้องมีความสดมีความใหม่นะคะอย่างเช่นกลุ่มของน้ำสลัดน้ำข้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะ ราดน้ำสลัดหรือว่าคลุกรอไว้นานจนเกินไปนะคะมันก็จะทำให้ตัวน้ำสลัดเนี่ยมันไปสัมผัสกับตัวผักแล้วก็จะทำให้ความกรอบของผักเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะความกรอบความสดของผักลดลงนอกจากเนื้อสัมผัสในในเรื่องของความกรอบแล้วเนี่ยเนื้อสัมผัสในเรื่องของอุณหภูมิก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นสลัดเนี่ยเรามักจะนิยมรับประทานแบบเย็นนะคะดังนั้นเมื่อเราเตรียมผักสลัดหรือว่าส่วนประกอบต่างๆเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ควรจะแรปให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ นำเข้าแช่ไว้ในช่องเย็นจนกว่ากระทั่งจนกว่าจะมีการเสิร์ฟหรือว่ามีการใช้งานนะคะถึงจะนำออกมาตัวที่สามนะคะก็คือตัวรสชาติตัวรสชาติก็จะต้องมีความมิกมีความผสมให้มันเข้ากันนะคะอย่างเช่น มีรสชาติมันนะคะจากพวกกลุ่มของชีสมีมันมีเค็มนะคะแล้วก็อาจจะมีเปรี้ยวมีหวานนะคะซึ่งหวานเนี่ยส่วนใหญ่มักจะนิยมใช้ความหวานนะคะมาจากตัวผักแล้วก็ผลไม้นะคะจะไม่นิยมทำน้ำสลัดหรือว่าทำตัวเดซซิ่งเนี่ยให้มันมีความหวานนะคะ ตัวถัดไปนะคะรูปทรงนะคะรูปทรงก็มีผลเหมือนกันนะคะกับรูปร่างหน้าตาของอาหารอย่างเช่นเราถ้าเราวางลงไปในจานแล้วแบบแบนราบไปหมดเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ดูไม่น่ารับประทานแต่ถ้าเรามีการวางตรงจุดกึ่งกลางนะคะให้มันมีรูปทรงมีมีสูงขึ้นนิดนึงมีต่ำมีสูงแล้วก็มีการจัดตกแต่งด้วยดอกไม้หรือด้วยอะไรที่มันมีรูปทรงที่เป็นสามเหลี่ยมบ้างวงกลมบ้างนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มความน่ารับประทานนะคะทีนี้หลักในการจัดรูปทรงนะคะก็คือการตัดหั่นแต่งก็จะต้องมีเทคนิคนะคะในการตัดหั่นแต่งด้วยนะคะอย่างเช่นอาจจะ หั่นเป็นชิ้นที่ถ้าสี่เหลี่ยมเต๋าก็ควรต้องเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าที่มีความเท่ากันนะคะในทุกๆวัตถุดิบไม่ใช่อันนี้เล็กมากแล้วก็ไปอีกชนิดหนึ่งมีความใหญ่แล้วก็ไม่ไม่มีลักษณะที่มันไม่เท่ากันนะคะก็จะแสดงให้เห็นถึงความไม่พิถีพิถันในการที่จะประดิษฐ์จานนี้ขึ้นมานะคะในเรื่องของกลิ่นนะคะสำหรับเรื่องของกลิ่นเนี่ยก็ไม่ไม่นิยมใช้ผักที่มีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะรับประทานแบบสดนะคะก็คือจะเอากลิ่นที่มันมีระดับกลางๆไม่มีความเหม็นเขียวมากนะคะหรือถ้ามันมีกลิ่นเหม็นมากเราก็ควรจะเอาไปลวกนะคะอย่างเช่นกลุ่มของพวกถั่วลันเตานะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของ ถั่วแขกต่างๆนะคะก็ต้องเอาไปลวกเพื่อไล่กลิ่นเหม็นเขียวออกไปซะก่อนนะคะ ถัดไปนะคะก็คือตัวน้ำสลัดค่ะตัวน้ำสลัดนะคะก็คือจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะกับตัว สลัดของแต่ละประเภทด้วยนะคะค่ะและนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับสลัดนะคะองค์ประกอบต่างๆแล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้ในการทำสลัดค่ะ